นี่นี่ วิริยะมีประกันสองบวกซ่อมห้างแล้วนะ รู้ยัง ซ่อมห้างในราคาสบายกระเป๋า จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ประกันสองบวกซ่อมห้างจากวิริยะประกันภัย ทางเลือกใหม่ที่จะให้คุณ ซ่อมห้างได้ในราคาไม่ถึงหมื่น จ่ายเบาๆ เบี้ยเริ่มต้นเพียง เก้าพันห้าร้อย บาทต่อปี หรือคิดง่ายๆจ่ายเฉลี่ยเพียง ยี่สิบหก บาทต่อวันเท่านั้น คุ้มครองจัดเต็ม รถชนรถ รถหาย รถไฟไหม้ ทุนประกันสูงสุดถึง ห้าแสน บาท รับผิดชอบบุคคลภายนอก สูงสุด สิบ ล้านบาทต่อครั้ง ค่ารักษาพยาบาลผู้ขับขี่ สูงสุด หนึ่งแสน บาทต่อคน ค่าประกันตัวผู้ขับขี่ สูงสุด สองแสน บาทต่อครั้ง อุ่นใจเต็มแม็กซ์ ซ่อมเขา ซ่อมเรา ซ่อมห้าง คุ้มครองรถเก๋งและกระบะสี่ประตู อายุ สองถึงห้า ปี เฉพาะรถเอเชีย แผนประกันสองบวกซ่อมห้าง เบี้ยเริ่มต้นหลักพัน คุ้มครองหลักแสน มีงบเท่าไหร่เลือกได้ตามใจชอบ